นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ลุยประกันรายได้ปีที่สอง ยืนยันเกษตรกร เจ็ดจุดหก ล้านราย ได้รับประโยชน์เงินช่วยเหลือ เคาะงบกว่า เจ็ดจุดห้า หมื่นล้านบาทค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่าน ก่อนที่จะไปรับฟังฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารออกใหม่กันนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองห้าหกสาม ที่ผ่านมา นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ประกาศเดินหน้าประกันรายได้พืชเกษตร ห้า ชนิด เป็นปีที่สอง ครอบคลุมเกษตรกรจำนวน เจ็ดจุดหก ล้านราย ใช้วงเงิน เจ็ดจุดห้า หมื่นล้านบาทค่ะ เผยมันสำปะหลัง และข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ผ่านความเห็นชอบจากครม.แล้ว เหลือข้าว ปาล์ม ยางพารา นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่าในการเป็นประธานสัมมนาเกษตรกร ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกว่า สามพัน คน ในโครงการประกันรายได้เกษตรกร และมาตรการคู่ขนาน ห้า สินค้า หรือประกันรายได้ปีที่สอง ปีการผลิต สองห้าหกสามทับหกสี่ ของรัฐบาลว่า นโยบายประกันรายได้เป็นนโยบายที่แถลงไว้ต่อรัฐสภา จะผูกพันกับรัฐบาลชุดนี้ตลอด สี่ ปี เพราะฉะนั้นประกันรายได้ในปีหน้าและปีต่อไปจะยังคงอยู่ตราบเท่ามีรัฐบาลชุดนี้ค่ะ สำหรับความคืบหน้าโครงการประกันรายได้ ปีที่สอง ขณะนี้มีมันสำปะหลัง และข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ได้ผ่านความเห็นชอบคณะรัฐมนตรี ส่วนข้าว ปาล์มน้ำมัน ยางพารากำลังอยู่ระหว่างดำเนินการ คาดว่าจะเข้าสู่การพิจารณาของครม.ถัดไป โดยครอบคลุมเกษตรกร เจ็ดจุดหก ล้านครัวเรือน ใช้งบวงเงินประมาณรวม เจ็ดจุดห้า ล้านบาท เป็นวงเงินชดเชยส่วนต่าง เจ็ดสิบเอ็ดจุดแปด ล้านบาท ที่เหลือเป็นค่าบริหารจัดการค่ะ โครงการประกันรายได้ในปีที่สอง เป็นความต่อเนื่องของนโยบายรัฐบาล เพราะหนึ่งปีที่ผ่านมา พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า รัฐบาลชุดนี้ทำได้ไว ทำได้จริง โดยหลังจากแถลงนโยบายต่อสภา เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกสอง ที่ผ่านมา เดือนธันวาคม สองห้าหกสอง สามารถโอนเงินส่วนต่าง ให้กับเกษตรกรได้ครบทุกราย ทำให้เกษตรกรได้รับการดูแล เมื่อราคาตกต่ำ ก็ได้รับเงินส่วนต่าง แทนที่จะมีรายได้ทางเดียว ทำให้มีรายได้เพิ่มอีกมาทางหนึ่ง มีรายได้เท่าราคาที่ประกันค่ะ ส่วนพืชเกษตรตัวอื่นนะคะ กระทรวงพาณิชย์ก็มีมาตรการดูแลทุกตัว จะใช้ยาคนละขนาน อย่างผลไม้ มีมาตรการดูแลเป็นการล่วงหน้า หาตลาดทั้งออฟไลน์และออนไลน์ ทำให้ราคาสูงเพิ่มขึ้น หรือเนื้อสุกร ทำให้เกษตรกรสามารถขายหมู เป็นหน้าฟาร์มได้ราคาดี แต่ต้องดูผู้บริโภค โดยการตรึงราคาหมูเป็นกิโล ละ แปดสิบ บาท หมูปลายทางไม่ให้เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ บาทค่ะ โครงการประกันรายได้ปีที่ผ่านมาหรือปีแรก มีเกษตรกรได้รับประโยชน์ เจ็ดจุดสองเก้า ล้านครัวเรือน มีวงเงินประกันรายได้รวม เจ็ดจุดหนึ่งสอง ล้านบาท มีเกษตรกรได้รับประโยชน์แล้ว สามจุดหก ล้านครัวเรือน จ่ายส่วนต่างไปแล้ว ห้าหมื่นแปดพันสามร้อยสิบสาม ล้านบาท คิดเป็น แปดสิบเอ็ดจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่ะ และทั้งหมดเป็นข้อมูลข่าวสาร นายจุรินทร์ให้คำยืนยันเกษตรกรที่เข้าเกณฑ์จะได้รับเงินส่วนต่างแน่นอนค่ะ และทางช่องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารออกใหม่กันนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ